ก็ต้องอ่านคำพิพากษาให้เป็นกันหน่อยนะฮะแต่ส่วนใหญ่บางทีก็อ่านแล้วก็งงๆมึนๆไม่เคยเป็นสรุปก็ศาลเขาพิพากษาว่าการที่เจ้าท่ากาญจนบุรีให้ผมรื้อถอนที่ดินที่ทิ้งหินล่วงล้ำลงน้ำไป 1,500 ตารางเมตรน่ะถูกต้องแล้วแค่นั้นเองศาลก็ไม่ได้บอกให้ผมรื้อต้องเข้าใจตามนี้ด้วยนะฮะก็มาเริ่มต้นเรื่องที่ดินแปลงนี้นะฮะผมซื้อมาเมื่อปี 2535 30 ปีมาแล้วซื้อมาเนี่ย ที่ดินมันติดแม่น้ำแควน้อยวันหนึ่งต้นไม้ก็ถูกกระแสน้ำกัดเซาะไปล้มไปต่อหน้าผมเลยนะฮะต้นเบิ่มเลยผมก็เลยต้อง ไปเชิญเจ้าท่ากาญจนบุรีในสมัยนั้นนะฮะมาดูว่าเนี่ยที่ดินผมถูกน้ำกัดเซาะในต้นไม้นะยังล้มคาอยู่เลยรากยังไม่รู้จักพื้น นะฮะก็จะขออนุญาตทิ้งหินกันน้ำเพื่อกันน้ำเซาะตลิ่งจะได้ไม่พังเจ้าท่าก็บอกโอเคเอาดิก็ไปขออนุญาตทิ้งหินถมดินป้องกันน้ำเซาะ นะหน้าที่ดิน ประมาณ100 เมตรอะไรทำนองนั้นนะครับ เพราะเขาลงไปวัดจริงไม่ได้ ก็เจ้าท่าก็อนุญาตให้ทิ้งหินถมดิน หน้าโฉนดที่ดิน ได้นะครับแต่มีข้อตกลงอยู่ว่าก่อนจะทำต้องเชิญเข้ามาดูหรือทำเสร็จแล้ว ก็ต้องเชิญเข้ามาดูอันนี้ก็เป็นข้อตกลงเพียงว่าอ้าวเห็น วันผมจะทำเนี่ย ผมไม่ได้เชิญเจ้าท่ามาดูอย่างเดียวนะฮะผมเชิญเจ้าของที่ดินเดิม2 คนก่อนที่จะมาถึงผมนะแล้วตัวผมกลายเป็นเจ้าของที่ดิน3 คนที่จะมาชี้ไอ้ผมอะ ไม่รู้เราก็รู้ตรงไหน นะเพราะผมซื้อมา ลำดับที่3เอาเจ้าท่าแล้วเอาผู้รับเหมาอีกมาชี้กันว่าจะเอาแนวไหน ตกลงทั้งหมดนะครับ ทั้งเจ้าของที่ดินทั้งเจ้าท่าชี้กันว่าอ้าวแนวนี้ละพอแนวนี้ละผู้รับเหมาก็ทำถูกไหมฮะ ตามแนวที่ชี้ตกลงเสร็จผู้รับเหมาเริ่มทำงานผมก็กลับกรุงเทพเพราะผมรับราชการตำรวจอยู่ก็ต้องปล่อยให้ผู้รับเหมาเขา ทิ้งหินถมดินไปตามที่ตกลงกันนะครับแล้วผมเชื่อเลยว่าผู้รับเหมาเขาไม่ทำเกินเพราะเขาทำเกินเขาก็ขาดทุนเขามีแต่จะหดลงด้วยซ้ำไป ระหว่างที่ทิ้งหินถมดินที่เจ้าท่าอนุญาตเนี่ย ผมก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะวันหนึ่งเจ้าท่าก็ส่งคน มาตรวจสอบ2 คนด้วยกัน นะแล้วก็ไปจัดทำรายงานว่าวันนี้ได้มาตรวจสอบที่ดินที่ทิ้งหินกันน้ำเซาะแล้วตอนนี้ทำไปได้140 เมตรแล้วนะครับถูกต้องตามแนว นะที่ได้รับอนุญาตทุกประการเจ้าท่าก็ถ่ายภาพด้วยนะฮะเจ้าท่าก็เซ็นรับทราบรวมเรื่องเอาไว้ นะผู้รับเหมาก็ทำจนเสร็จ พอเสร็จก็บอกผม ผมก็เชิญเจ้าท่าไปดูตามข้อตกลง ว่าถ้าทำเสร็จแล้วต้องให้เขาดู ก็เชิญเขาไปดูเขามาดูดูเสร็จเขาก็ไม่ได้บอกให้ผมแก้ไขอะไรเลยนี่เพราะฉะนั้นการทิ้งหินถมดิน ที่หน้าที่ดินของผมที่ทองผาภูมินะก็เป็นไปตามที่ได้รับอนุญาตจากเจ้าท่า ทุกประการนะครับ ต้องเน้นย้ำนะฮะว่าผมไม่ได้ทิ้งหินถมดินโดยพลการ หนึ่งมีการขออนุญาตสองมีการตรวจสอบความถูกต้องจากเจ้าท่า ผู้มีอำนาจในขณะนั้นแล้วนะครับก็อยู่มาจน เกษียณพอเกษียณในตำรวจที่เป็นลูกน้องเจ้าของบ่อนประตูน้ำที่ถูกผมจับก็เลยร้องเรียน ที่ศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยนะครับ ก็ส่งไปให้ทางจังหวัดผู้ว่าก็ส่งไปให้อำเภอตรวจสอบ ในอำเภอตรวจสอบก็บอกว่าถูกต้องแล้วอย่างที่บอกไว้พอเกษียณมาแล้วเนี่ยเจ้าท่าก็เปลี่ยนตัวเจ้าท่าคนใหม่มาก็ได้รับการร้องเรียนก็มาตรวจสอบนี่เจ้าท่าไม่รู้นี่ รู้แต่ว่าขออนุญาต รู้แต่ว่ามาตรวจดูแล้ว140 เมตร ไม่รู้ว่าขั้นตอนสุดท้ายเขาดูเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่ถามคนเก่าเขาก็เข้ามาโดยพลการเลยไม่บอกกล่าวผมซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินแล้วก็บอกว่าผมทิ้งหินถมดินเกินไป150ตารางเมตร150ตารางเมตรพูดเป็นวาเลยดีกว่านะฮะ385ตารางวา แล้วก็มีหนังสือมาถึงผมให้รื้อถอน นะครับสิ่งล่วงล้ำน้ำ 1,500 ตารางเมตรหรือ385ตารางวาเนี่ยถ้าผมได้รับอนุญาตมาถูกต้องนี่แล้วอยู่ดีๆคุณเข้ามาที่ผมโดยไม่ขออนุญาตผมไม่ขอหมายศาลก็มา ตรวจสอบนะฝ่ายเดียวด้วยนะแล้วถ้าตรวจสอบแล้วตกลงกันสองฝ่ายก็ไปอย่างนะไอ้ตัวเลข 1,500 เนี่ยดูฝ่ายเดียวผมก็อุทธรณ์ไปที่ปลัดกระทรวงในขณะเดียวกันก็ฟ้องศาล ที่ทองผาภูมินะว่าเจ้าท่าคนนี้ บุกรุก ที่ดินผมปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ ในส่วนของศาลก็ มีคำสั่งให้คดีมีมูลรับว่าพิจารณาก็มาสืบพยานกัน นะครับในสุดศาลก็พิพากษายกฟ้อง ว่าเขาขาดเจตนา ที่จะบุกรุก เพราะต้องการมาตรวจสอบ ผมก็ยังมึนๆคำพิพากษาเหมือนกันนะก็ตรวจสอบก็ต้องขอหมายมาที่ใช่ไหมฮะอันนี้ไม่มีหมายมาตรวจสอบนะ เราก็ต้องรับฟังคำพิพากษา ส่วนที่เราอุทธรณ์ไปทางกระทรวงปลัดกระทรวงก็ บอกว่าเจ้าท่า ที่ก็ไปตรวจสอบให้ผมเลือกถูกต้องแล้วจนเป็นเหตุให้ผมต้องนำ เรื่องนี้ไปฟ้องที่ศาลปกครองผมไม่ได้ถูกฟ้องที่ศาลปกครองนะฮะ ผมเองเป็นฝ่ายฟ้อง ที่ผมฟ้องเพราะว่าอะไร มูลเหตุเบื้องต้นผมเนี่ยทำอะไรโดยถูกต้องตามกฎหมายได้รับอนุญาตถูกต้องทำถูกต้องตรวจสอบถูกต้องแล้ว เจ้าท่าคนนี้เข้ามาตรวจสอบโดยพนักงานและตรวจสอบฝ่ายเดียว มันไม่ถูกต้องมันไม่ชอบด้วยนะเอาตัวเลขมาจากไหนเอาพื้นที่ไอ้ 1,500 ตารางเมตรมาจากไหนผมยังไม่รู้เลยจนกระทั่งบัดนี้ ศาลปกครองกลางก็พิพากษา นะครับ ว่าคำสั่งนะ ก็ถูกต้องแล้ว ศาลปกครองสูงสุดก็พิพากษาว่าคำสั่งเจ้าท่า คนที่สองที่ให้รื้อถูกต้องแล้วนะอย่างที่ผมบอกไว้ศาลก็ไม่ได้พิพากษาให้ผมรื้อนะศาลก็บอกคำสั่งเจ้าท่าที่ให้ผมรื้อถูกต้องแล้วก็มาดูรายละเอียดกันต่อหลังจากที่ มีการทำการตรวจสอบแล้วก็มีการสู้คดีกันนะทางฝ่ายผู้ถูกฟ้องคือเจ้าท่าก็บอกว่า เอาแผนที่มารังวัดดูมาดูแล้วนะครับเกินผมก็บอกอะไรก่อนวะแผนที่เนี่ยคุณจะเอามาวัดก็ยังไม่ระบุเลยนะภาพถ่ายทางอากาศนะยังไม่ระบุปีพศเลยแล้วมันจะมีมาตรฐานหรืออะไรล่ะก็ไปอ้างปี38มาไปอ้างปี38ผมเลยไปตรวจสอบต่อว่าเหตุที่น้ำเซาะที่ดินของผมนั่นเพราะว่าการไฟฟ้าปล่อยน้ำจากเขื่อนเพราะฉะนั้นเขื่อนที่สร้างเมื่อไหร่สรุปว่าเขื่อนสร้างเมื่อปี22เสร็จปี28ผมก็เลยแปลแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศปี20มาดู มาเปรียบเทียบเลยกับไอ้ปัจจุบันเนี่ยที่ถมเนี่ยเป็นยังไง ก็ปรากฏต้องถูกต้องตรงเป๊ะเลยนะครับ ไม่ได้มีการลุกล้ำเลยก็ส่งไปให้ศาลว่าในก่อนสร้างเขื่อนที่ดินเป็นอย่างนี้นะ พอทำที่หินถมดินตามที่รับอนุญาตก็ตรงกันเป๊ะเลยแทนที่ฐานศาลจะรับฟัง ศาลก็บอกว่า ไอ้เขื่อนสร้างปี28แล้วก็น้ำกัดเซาะที่ดินของผมด้วยความเร็วนะครับ800ลูกบาศก์เมตรต่อ1วินาทีคือไฟฟ้านี่ก็ปล่อยน้ำเนี่ย800ลูกบาศก์เมตร นะต่อ1วินาทีท่านคิดดู ว่ามันแรงขนาดไหนมันกัดเซาะที่ดินของ ผมแล้วก็ชาวบ้านทั่วๆไปเนี่ยนะครับมาโดยตลอดศาลก็บอกว่าไม่มีหลักฐานเลยว่าเจ้าของที่ดินเดิม2คนนะ หรือแม้กระทั่งผมตอนซื้อใหม่ๆเนี่ยได้แสดงสิทธิ์ที่จะหวงแหนที่ดินของตนนะตามกฎหมายแพ่งอะนะเพราะฉะนั้นที่ดินตรงที่กัดถูกกัดเซาะเนี่ยถือว่าตกเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินนะครับที่ประชาชนใช้ร่วมกันตามประมวลกฎหมายแพ่งแล้ว เนี่ยถ้าเทียบใกล้ๆอย่างแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะ ถ้ากัดเซาะที่ดินใครใครพังไปนะครับ ใครไม่แสดงอาการหวงแหน ก็ถือว่า เป็นแม่น้ำไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นผมก็บอกไว้ว่าทุกคนนะมันหวงแหน นะครับที่ดินของตัวเองกันทั้งนั้นแต่มันจะมีปัญญาหวงแหนไหมอย่างผมซื้อที่ดินมาตอนนั้น11ล้าน เมื่อปี35นะ คนก่อนผมสองคนเนี่ยเขาจะซื้อมาเท่าไหร่นะผมก็ไม่รู้เขานะก็3 ล้าน4 ล้านแล้วตอนนั้นยังไม่เป็นโฉนดเป็นน.3อาจจะซื้อที่ดินมา3 ล้าน4 ล้าน แล้วผมเนี่ยทิ้งหินกันน้ำซอไปเนี่ยหมดไปประมาณ3 ล้านเขาซื้อที่ดิน3 ล้านเขา จะมาทิ้งหินกันน้ำ3 ล้านเขาไม่เป็นยาเขาไม่เป็นยาทำมันก็ผ่านมันจนถึงผม ไอ้ผมมันยังพอมีเป็นยาทำนี่ผมก็จ้างคนมาทำศาลก็เอาตรงๆอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ว่าเขาอย่างนู้นอย่างนี้หรอกแต่ว่า ความจริงก็ต้อง เข้าใจความจริงมั่งนะฮะไม่ใช่ว่าพิพากษาก็ตามตัวหนังสือตามกฎหมายอย่างเดียวน้องเห็นไหมคนไทยข้ามไปประเทศลาวไปเก็บเห็ดนู่นถ้าประเทศไทยต้องจับกุมดำเนินคดีแล้วเข้าเมืองโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายลาวเขาเป็นไงติดกับเราด้วยซ้ำไปปรากฏว่าแทนที่เขาจะตั้งข้อหาว่า เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเขาจับไปกักตัว14 วันดูซิโควิดหรือเปล่าแถมฉีดไฟเซอร์ให้อีกไอ้ลาวก็ไม่ได้คิดว่าไอ้พวกคุณ บุกรุกเข้าประเทศเขาเลยต่างกับประเทศไทย มันวินิจฉัยกันคนละอย่างอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ในเมื่อศาลเขาวินิจฉัยว่าคำสั่งของเจ้าท่านะที่ให้ผมรื้อถอนที่ดินที่ล่วงล้ำลำน้ำไปเนี่ย 1,500 ตารางเมตรนะถูกต้องแล้วเนี่ยมันก็จบอยู่แค่นี้แต่ที่ผมเล่าให้ท่านฟังเนี่ยท่านจะเห็นได้ว่าเลยไอ้ 1,500 ตารางเมตรไม่รู้มาจากไหน ใช่ไหมเจ้าท่ามันเขียนเองทั้งนั้นน่ะและศาลก็ไม่เคยลงมาตรวจพิสูจน์ผมขอให้มาเผชิญสืบทั้งศาลปกครองกลางท่านสองประคงสูงสุดนะโดยยินดีที่จะจ่ายค่าใช้จ่ายให้ด้วยค่าน้ำมันค่ารถราต่างๆค่าที่พักคุณผมจ่ายให้คุณมาดูเพราะเดี๋ยวนี้น้องๆไปดูยังไงมันก็ไม่ลุกเอาละแต่เมื่อศาลเขาพิพากษาไปอย่างนั้นเราประเทศไทยเนี่ยปกครองอย่างนี้ก็ต้องอย่างนี้นะครับ เรารู้แล้วจากคำพิพากษาก็เป็นเรื่องของใครเป็นเรื่องของใคร ก็เป็นเรื่องของผมกับกรมเจ้าท่านะที่จะต้องมาทำการตกลงกันว่าถมเกินไป 1,500 ตารางเมตรมันอยู่ตรงไหนอยู่ดีๆมันจะมาลื้อเลยอย่างงู้นอย่างนี้อะไรได้ยังไงเราใช่ไหมฮะมันไม่เหมือนตึกอย่างตึกในกทมถ้าสร้างผิดแบบสร้างโดยไม่ได้รับอนุญาต หรือ ได้รับอนุญาตแล้วมัน ทางเข้ามันเล็กเกินกว่าเขาสั่งให้ทุบตึกนั้นตึกเนี้ยมันก็ชัดเจนว่าตึกเนี้ย แต่นี่ 1,500 ตารางเมตรมันอยู่ตรงไหนล่ะมันต้องมาตกลงกันด้วยก่อนแล้วที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งใครจะเป็นผู้เสียค่าใช้จ่ายในการรื้อถ้าผมเป็นคนทิ้งหินถมดิน โดยพลการนะครับแน่นอนผมต้องเป็นคนออกค่าใช้จ่ายในการรื้อแต่นี่ผมขออนุญาตถูกต้องโดยชอบด้วยกฎหมายและอนุญาตผม ตรวจถูกต้องก็ตรวจความรับผิดชอบทางละเมิดของเจ้าหน้าที่กฎหมายมันมีอยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องตกลงกันอีกจะรื้อตรงไหน ใครเป็นคนรื้อใครเป็นคนออกค่าใช้จ่ายอะไรทำนองนั้นนะครับ ก็เล่าเรื่อง ที่ศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาให้ท่านฟังเข้าใจเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนคำถามที่สองต่อมาว่ามีคน ไปตรวจค้นที่ดินนะครับ ที่ทองพระภูมิเมื่อวันที่ 6 ที่ผ่านมานะก็เรียนให้ทราบว่าหลังจากมีคำพิพากษาแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของผมกับกรมเจ้าท่าไม่ได้เป็นเรื่องของ ส่วนราชการอื่นเลยแต่ปรากฏว่า รัฐบาลนี้ภายใต้การนำของใครก็ไม่รู้ตัวแกใครอยู่เบื้องหลังก็ไม่รู้นะส่งเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะส่งเจ้าหน้าที่ป่าไม้ไปขอศาลเพื่อทำการตรวจสอบที่ดินตรงที่ว่าเกินมันเกี่ยวอะไรกับกรมป่าไม้มันไม่เห็นเกี่ยวเลยศาลก็ให้มาแต่การที่เขาไปขอเนี่ยไอ้พวกนี้เป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยจะมีความรู้จะมีความรอบคอบจะศึกษาอะไรก่อนหรือไม่ก็ไม่ศึกษาก็เห็นศาลปกครองสูงสุดพิพากษามาก็คว้าคำ วิสาศาลปกครองอะไรไปชวนเจ้าท่าชวนเจ้าพนักงานที่ดินนายช่างรังว่าชวนปกครองอะไรต่างๆเข้าไปในพื้นที่นะ โดยขออนุญาต นะตรวจสอบ ที่ดินริมแม่น้ำนะ ระบุเลขที่โฉนดด้วยนะว่าจะค้นโฉนดแปลงเนี้ยโดยไม่ได้ศึกษาเลยว่าที่ดินของผมนะมันมี2โฉนดนี่สมมติโฉนดนี่นะฮะเป็นโฉนดที่ติดริมน้ำ เขาระบุเลยเขาจะตรวจสอบที่ดินแปลงนี้นะครับแล้วก็ได้พอได้หมายมาก็เข้ามาเลยผ่านที่ดินแปลงแรกเนี่ยก็จะเข้าที่ดินแปลงที่สองมันต้องผ่านที่ดินแปลงแรกแล้วคุณไม่ได้ขอเลยคุณบุกรุกหรือเปล่าคุณไม่ได้ขอตรวจสอบที่ดินผมแปลงแรกนี่แต่คุณผ่านเข้ามาเลยถามว่าเอ๊ะ ที่ดินแปลงหลังมันติดน้ำก็ต้องเข้าทางนี้สิพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะติดน้ำก็มาทางเรือสิไม่ใช่ไม่มีทางเข้า เหมือนอย่างจะตรวจสอบท่าเทียบเรือของสภาเนี่ยไม่เข้าสภาไปตรวจทางเรือก็ได้ก็มาตรวจสอบมาวัดวาอะไรต่างๆพอผมทราบผมก็ถึงบางอ้อคือผมก็มีบ้านหลังหนึ่งใกล้ๆสภาเนี่ยแหละริมแม่น้ำเจ้าพระยาผมก็ขอสร้างท่าเทียบเรือโดยชอบโดยกฎหมายสร้างมา20 ปีแล้วเคยมีคนไปแจ้งความดำเนินคดีว่าสร้างโดยไม่ได้สร้างเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดก็มันก็ได้รับอนุญาตมันก็ไม่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดมันก็ตรวจสอบแล้วอัยการก็สั่งไม่ฟ้องคดีเสร็จสิ้นแล้วอะไรต่างๆเนี้ยไอ้สสคนหนึ่งไอ้สสหิวแสงอะนะก็พาเจ้าที่ไปตรวจสอบ ก็เลยถูกผมดำเนินคดี ไปหลายคดีด้วยกันก็ศาลไต่สวนมีมูลหมดพอ เอาว่าตั้งท่าเทียบเรือโดยไม่ได้รับอนุญาต ไม่ได้เกินกว่าที่รับอนุญาตไม่ได้ก็ไปฮั้วกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ อ้างว่าแม่น้ำเจ้าพระยานี่เป็นป่างั้นผมสร้างท่าเทียบเรือ โดยไม่ขออนุญาตกรมป่าไม้ นะก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีผมอีก ที่ปตส.นะครับ น้องว่ามันเป็นป่าไหมเนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยา มันอ่านกฎหมายไม่เป็น ตามประมวลกฎหมายที่ดินเนี่ย ป่าหมายถึง ที่ดินซึ่งยังไม่มีบุคคลใดเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ก็เลยมองแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยไม่มีใครเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ก็เลยถือว่าเป็นป่าเมื่อถือเป็นป่าก็งั้นเรือทุกลำที่ใช้สัญจรไปมาในแม่น้ำมันก็บุกรุกป่าสิโรงแรมโอเรียนเต็ล นะครับแชงกรีล่าเพนินซูล่า โรงแรมนี้โรงแรมนี้ท่าเทียบเรือแม้กระทั่งจมเจ้าท่าเนี่ยมึงบุกรุกป่าหรือเปล่าสภานี่บุกรุกป่าเปล่า ขออนุญาตกรมป่าไม้ไหม เขาก็ซักถามในการวิการผมก็เอาเอกสารมาดู ไม่มี เพิ่งจะมาแจ้งความ ดำเนินคดีผม เป็นคดีแรกในประเทศไทยนั่นเองว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นป่า ผมก็เลยอ๋อจับความได้ว่า ไอ้ที่คุณมากล่าวหาผมบุกรุกแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นป่าเนี่ย คุณก็เลยเสือกกรมป่าไม้ก็เลยเสือกไปหาพอเห็นคำพิพากษาปุ๊บก็เลยเสือกไปขอหมายค้นเลยเพื่อที่จะหาทางดำเนินคดีผมว่าไอ้ถมที่ ไปเนี่ยบุกรุกป่าเห็นการกระทำของเจ้าหน้าที่ของรัฐไหมขนาดนี้ผมมีตำแหน่งเป็นประธานกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะมันยังกล้ากับผมอย่างนี้ใช่ไหม เพราะผมไม่มีอำนาจบริหารนี่ ไม่มีอำนาจไปแต่งตั้งโยกย้ายให้ความดีความชอบลงโทษ ใครทั้งสิ้น มันถึงกล้าไง แล้วกับพี่น้องประชาชนจะไม่ถูกไอ้พวกนี้ข่มเหงเลยเมื่อเสือกกล้าก็ต้องเจอกันยังไงก็บุกรุกที่ผมแน่ นะตรวจสอบแล้วเพราะฉะนั้นก็อยากจะถามว่า บ้านเมืองมันอยู่ด้วยกฎหมายอยู่ด้วยอะไรไม่ใช่ว่า ใครอยู่หรือมองใครเป็นศัตรูก็แกล้งเขา นะผมไม่เคยกลั่นแกล้งใครเลย มีคนร้องคุณวิทยาคุณปลื้ม อดีตรัฐมนตรีนะครับซึ่งตอนนั้นเป็นนายกเมืองพัทยา มาที่ผม ซึ่งเป็นประธานปชเนี่ย ผมสอบเนี่ย ไอ้ทางนั้นคิดว่ายังไง ต้องถูกผมเล่นงานแน่ พอจับพ่อมานี่ถูกไหมฮะแต่ผมสอบเสร็จไม่มีมูลความผิด ไม่มีมูลก็คือไม่มีมูลนะครับไม่ได้เคยคิดไปกลั่นแกล้งอะไรใครเลยนะครับ หรือแม้จะตรวจสอบนายกรัฐมนตรีถวายสัตย์ไม่ถูกต้องครบถ้วนตามกฎหมายเนี่ยซึ่งจะเห็นว่าผมถูกขัดขวางมาโดยตลอด นะแต่ที่ผมต้องทำเพราะอะไร เพราะต้องการพิสูจน์ว่ามันจริงหรือเปล่าล่ะ สรุปว่าจริงท่านว่าจริงไหมมันก็จริงถวายสัตย์ไม่ครบถูกไหมก็ตรวจสอบจนเสร็จแล้ว นะส่งไปดำเนินคดีแล้วนะเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งต่างๆนี้ก็ไม่ต้องห่วงก็มันกระทบมาจากการปฏิบัติหน้าที่ ของผมทั้งนั้นน่ะซึ่งผม เป็นเจ้าหน้าที่ก็ยินดีให้ทำการตรวจสอบใครทำผิดกฎหมายก็ต้องรับไปนะครับ ผมก็จะใช้อำนาจประธานกรรมาธิการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบเนี่ยไอ้ป่าไม้ที่ดินนะครับเจ้าท่งเจ้าท่ามาทั้งหมด มาตรวจสอบ นะครับเอาเอกสารมานะครับเข้าไปในที่ผมได้ไงไปขอขาดหมายค้นเขียนคำร้องว่าไงนะไปให้ปากคำกับศาลเขายังไงศาลสั่งว่ายังไงแล้วผลการตรวจค้นเป็นยังไงรายงานศาลไปยังไง ไปแจ้งสถานีตำรวจยังไงต้องมาตรวจสอบกันผ่านเข้าเส้นทางไหนบุกรุกหรือเปล่าผมมองแล้วเป็นบุกรุกแต่ผมยังไม่ว่าทีเดียวหรอกต้องเอาหลักฐานไม่ชัดเจนแล้วก่อนก็คงจะต้องเรียกไอ้พวกเนี้ยไอ้เวรทั้งหลายเนี่ยทะลึ่งกันไม่มาตรวจสอบสภาบ้างในบุกรุกป่าไหมเนี่ย มันก็เหมือนบ้านผมแล้วล่ะทำไมไม่เอาแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศมาตรวจสอบดูล่ะบางทีผมนะได้รับอนุญาตถูกต้องตรวจสอบถูกต้องแล้วนะบอกว่าเป็นการตรวจดูทางกายภาพ ทางสายตาเท่านั้นอาจจะไม่แน่นอนต้องใช้ภาพถ่ายอากาศต้องเอากล้องมาเล็งมายิงมาวัดอะไรต่างๆเหล่านี้ สภานี่เราภาพถ่ายทางอากาศมาตรวจสอบนะครับเอากล้องเอามาเล็งมายิง <laughs> อะไรต่างๆเนี่ยเผลอๆบุกรุกเหมือนกันนะ แต่มันเลือกจะตรวจตรงนู้นไม่ตรวจตรงนี้ไม่ตรวจตรงนั้นโรงแรมต่างๆที่ผมมันสร้างมาตั้งแต่ 50-60 ปีแล้วยังไม่มีการตรวจสอบเลยเอาละครับก็ผมมีรายละเอียดที่จะเรียนท่านเพียงเท่านี้เพราะว่าในวันนี้ก็ติดประชุมที่กรรมาธิการ 9 โมงเช้าเนี่ยนะครับ